สวัสดีครับ มาดูผลงานวันนี้นะครับ วันนี้หลวงพ่อกวยล้วนเลย องค์แรกนะครับเป็นนโมตาบอดปีหกสามนะ เป็นเนื้ออัลปาก้า นโมตาบอดย้อนยุคนี่ ตั้งแต่หกหนึ่งถึงหกห้านี่น่าจะมีอยู่หกสามรุ่นเดียวนะ น่าจะเป็นมีแค่ปีหกสามนะที่ทำเป็นนโมตาบอดออกมานะครับ เนื้ออัลปาก้านโมตาบอด หายากนะ เอาเจ็ดร้อยบาท นโมตาบอดนะครับ แคล้วคลาดนะ องค์นี้เป็น ร้อยปีนะครับร้อยปีโรงเรียนวัดโคสิตารามนะครับจัดสร้างโดยวัด โคสิตารามนะครับ สร้างอาคารเรียนร้อยปี อันนี้เป็นทองแดงผิวไฟ ผิวลุ้งนะครับ พระสวยมาก เป็นเหรียญนโมตาบอด เนื้อทองแดงผิวไฟ เออผิวลุ้ง เนี่ยด้านหลังเป็นน้ำทองเลยนะ เอ้ยเป็นผิวลุ้ง บอกว่าสวยแชมป์เลยเหรียญนี้ เอาสวยแชมป์พร้อมกล่องเดิมนะครับ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ หลวงพ่อกวย นโมตาบอดเนื้อทองแดงสร้างอาคารเรียนร้อยปีนะครับ มีประสบการณ์นะครับ รุ่นนี้หายาก สวยๆยิ่งหา ยากเข้าไปอีกนะ เอาพันสอง เมตตาเศษ ปีหกสามเหรียญกลมนะครับ ทำเป็นล้อพิมพ์รุ่นแรกนะฮะ เหรียญกลม ย้อนยุครุ่นแรก หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นี่เอาเจ็ดร้อยบาท อัลปาก้านะ ตรงนี้ก็หายากแล้วนะครับ เจ็ดร้อยบาท เหรียญกลมปีห้าสามฉลองเรือนไทยนะครับ เนื้อฝาบาท ฉลองเรือนไทยปีห้าสามหลังยันดวง เอาเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาท ปีห้าสามนะ ปีลึกนะ ปีลึก พร้อมกล่องเดิม เอาเก้าร้อย รูปถ่ายหลังพระพุทธปีหกห้าปีนี้นะครับ ถ้าภาพเปลือยเนี่ยขายอยู่ หกร้อยบาทนะที่ขายอยู่นะ อันนี้เขาเลี่ยมกันน้ำมาแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลัง เขา ใส่เม็ดแตงเข้ามาด้วยนะครับเม็ดแตงนี่คือ ใส่ทับกับ เอ่อเลี่ยมเดิมจากพลาสติกเก่านะครับ แล้วเขาก็อัดพลาสติกทับไปอีกทีหนึ่ง ก็เหมือนได้เม็ดแตงไปด้วยนะอันนี้เขย่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาทับ เขาทับพลาสติก ทับไป คู่นี้ถ้าแยกซื้อต้องมีพันกว่าแน่นอนอันนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับ ถ้านั่นไปให้ไปปัดพลาสติกหน่อยนะวันนี้เครื่องผมยกหลบน้ำเลยปัดไม่ได้นะครับเพราะว่า น้ำยังท่วมอยู่ยกขึ้นมานะถ้าถ้าไม่ท่วมเราจะ ถ้าเครื่องประกอบไว้เราจะปัดให้เลยเนี่ยอันนี้ให้ช่างเขาปัดให้นะน่าจะไม่ได้ น่าจะไม่คิดตังค์นะครับ ปัดเราจะใสนะพลาสติกกับเงาเหมือนใหม่เลยอันนี้เอาแปดร้อยบาท รูปถ่าย ห้าแปด ทองเต็มนะครับรูปถ่ายปีห้าแปดทองเต็ม อันนี้เป็นฟิล์มม่วงด้วยนะเนี่ยฟิล์มม่วง ฟิล์มม่วงภาพเขาจะเป็นออก ขาวดำนะครับขาวดำเขาเรียกฟิล์มม่วง มีฟิล์มม่วงแล้วก็เป็นภาพออกเขียวนะ ฟิล์มม่วง ยันตัวเดียวนะครับด้านหลัง อันนี้คลิปสอนดูไปหลายคลิปมากนะครับวิธีดู ถ้าคนดูเป็นนะครับถ้าดูไม่ไม่นานนะ สามารถแยกได้เลยนะเก๊แท้ เอา หกพันห้าร้อย บาทนะครับทองสวย ทองสวยทองเต็ม หกพันห้าร้อย บาท เลี่ยมเก่า ห้าแปดนะปีห้าแปด เหรียญกลมปีสามเก้า ย้อนยุครุ่นแรกนะครับเหรียญกลมปีสามเก้า หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะฮะ ของเก๊มีนะครับเนี่ยเช่าหาปนระมัดระวัง เป็นฝาบาทกระไหลทองนะพระเขาจะเป็นผิวออกหยาบ เส้นรัศมีตามพื้นเหรียญนะ เยอะมากนะครับ
ดีแล้วที่เดินเจอไม่เจอแล้วก็ ยังไง สตาร์ทใช้ยาก
ค่าพวกนี้มันเป็น คราบเกิดจากธรรมชาตินะเพราะว่าเหรียญเขาตั้งแต่ปีสามเก้านะ ก็เป็นเหรียญสวยเดิมนะครับสวยเดิมธรรมชาติเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญปีสามเก้ามากประสบการณ์นะเดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาว่างจะทำประวัติเอ่อ พิธีปลุกพิธีพิธีปลุกเสกแล้วก็เกจิที่ร่วม มาร่วมปลุกเสกปีสามเก้านะเดี๋ยวจะทำลงไว้ให้ดูนะครับ
เอาอะไร
รับรองว่าพิธีใหญ่แน่นอนปีสามเก้า สนใจก็ทักมาตามไลน์ที่ให้ไว้ตามนี้นะครับ A C A L L V E T E นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าหก
ใส่ไก่ใส่ไก่
เจ็ดสองเจ็ด หกเก้าสี่เจ็ด ครับผมสวัสดีครับ